บริการดีมากนะคะ ในทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้บริการลูกค้าดีเยี่ยม ถ้าว่าสนใจลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ให้ติดต่อทางเพจ Facebook น้อง Eddy นะคะ
ใช่
ฟอร์ดปทุมธานีนะคะตามลูกค้าอะไรทุกอย่างค่ะ
จ้ะ
ติดตั้งอะไรไม่ผิดหวังค่ะจากใจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้นี่พี่สัมภาษณ์ผมแทนเลยนะผมไม่ได้สัมภาษณ์พี่เลยนะ
ค่ะ
พี่เดินทางมาจากไหนครับพี่วันนี้
เดินทางมาจากสุราษฎร์ค่ะ
เดินทางมาจากสุราษฎร์นะครับผมก็คือไงผมขอบคุณมากๆนะที่ไว้ใจผมดูแลนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องก็บริการดีเยี่ยมค่ะเก่งมากค่ะ
จ้ะ จ้าขอบคุณ
ถ้า100คะแนนก็100เต็มค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
Throw your hands up if you with it. Drop it.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผมนะครับกับผม Eddy นะครับผมนี่ฮะผมพาไปชมคันนี้ครับผมกับ DBL XLT Gear Auto นั่นเองนะครับผมกับคันนี้นะ ดาวจบที่ 79,900 บาทนะครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวพาไปชมว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับผม นี่เลยนี่ฮะ กับ XLT Gear Auto นั่นเองนะครับผมราคา 92,000 บาทแค่นั้นนะครับผม ลูกค้ากำลังเดินทางมารับคืนนี้นะเดี๋ยวตอนเช้าก็ลูกค้าจะมารับรถนะฮะก็ก่อนหน้านี้ก็เลยมาสัมภาษณ์กันนิดนึงว่า แต่งอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมนี่ฮะเราพามาชมคันนี้ครับ กับคันนี้เป็น DBL XLT Gear Auto นั่นเองนะครับผม กับคันนี้ฮะกับชุดแต่งหน้า F150 นะครับผมว่านี่ฮะ ตัวนี้เป็น F150 นะ แล้วก็กระจังหน้าของเขา จะเป็นกระจังหน้าสไตล์ Raptor นั่นเองนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้นะฮะพร้อมกับไฟหรี่3จุดสีขาวนะครับนี่ฮะ แล้วก็สกู๊ปด้านบนนะครับผมเป็นรูปแรดนั่นเองนะครับผมเป็นทรงฟิตรูปแรดนะครับผมนี่ฮะ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้นะครับผมก็มีไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวราคา 92,000 บาทนะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับผมแถมในส่วนของนี่ฮะที่ครอบไฟหน้านะครับผม ก็คือเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ดูสกู๊ปด้านบนของเขานะครับผมสกู๊ปด้านบนของเขาจะเป็น สีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมสีดำด้านติดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะเป็นรูปแรดนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าทรงฟิตนะฮะหล่อแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับผมตัวนี้เป็นคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะครับผม แล้วก็ด้านข้างของเขานะฮะก็มีในส่วนของคิ้วกันสาดให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของราวหลังคานะครับผมตัวนี้ราวหลังคาไม่ได้เจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้นฮะกับราวหลังคาตัวนี้นะครับผม ราวหลังคาตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ซิลิโคนยิงนะครับผมเลยไม่ต้องกลัวว่าจะรั่วไหมน้ำจะเข้าหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมมาในส่วนของเบ้ามือเปิดนะครับผมก็คือ เพิ่มความแบบว่าเรียบร้อยให้กับตัวรถนิดนึงนะครับผมก็คือจะไม่เป็นรอยเนาะสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ลายสติกเกอร์ลายโคนเนี่ยลูกค้าบอกส่งมาเลยครับบอกว่าคุณ Eddy ขอลายสติกเกอร์แบบนี้ได้ไหมนะครับผมหล่อๆแบบนี้นะฮะนี่เลย นะฮะแล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็มาในชุดของงาน roll bar เป็นงาน Outlander นะครับผมงาน roll bar เป็นแบบแขนยาว Outlander นะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมนี่ฮะก็ใส่ในส่วนของครอบไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่แล้วก็ด้านหลังนะครับผมด้านหลังตัวนี้นะครับผมมาในส่วนของฝาปิดท้ายนะครับผมเป็น FORD สีดำนะครับผมตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ นี่เลย โอ้โหเพิ่มความดุดันจริงๆตัวนี้สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำด้านนะฮะมันก็เลยจะดูคมๆหน่อยนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมก็จะมากับในชุดของงาน roll bar งานกันชนเหล็กนะครับผมงานชนเหล็กงาน Outlander นะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ จะอบมาถึงด้านข้างก็คือตัวนี้เหล็กหนามากนะครับผม ก็คือกันพวกมอเตอร์ไซค์ได้หรือว่าเวลาถอยเข้าบ้านหรือว่าถอยจอดนะครับผมก็คือกันในส่วนของพวกกำแพงได้นะกับด้านท้ายแบบนี้นะครับ นี่เลย แข็งแรงครับผมบันไดแข็งแรงมากนะฮะไม่ต้องกลัวเลยว่าลูกค้าบอกว่าแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงครับผมแข็งแรงมากสำหรับบันไดแบบนี้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในเนาะ สำหรับด้านในของเขานะครับผม ก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือมาด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังให้มาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้แกะเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวหุ้มอยู่แล้วก็จะมีเบาะแถวคนที่3นั่งตรงกลางตัวนี้ก็คือจะสามารถนั่งได้ทางไกลนะครับผมก็คือจะไม่ปวดคอนะครับเพราะว่าจะมีในส่วนของเบาะแถวที่3มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะ ใหญ่โอโถงมากครับผมสำหรับคันนี้นะฮะไป ดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับผม สำหรับด้านหน้าคันนี้นะครับผมมาในชุดของนี่ฮะเบาะหนังให้มาเรียบร้อยนะครับผมเบาะหนังให้มาเรียบร้อยแล้วนะก็คือราคา 902,000 บาทจะมีเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของแผงแดชบอร์ดต่างๆนะครับผมก็จะเป็นสี ออกโทนสีออกโครเมียมออกสีเทาๆนะครับผมบรอนซ์เงินเนาะแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Sync 3นะครับผม หน้าจอเป็นแบบ Sync 3เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านตรงนี้นะครับผมก็จะมาในส่วนของสวิตช์เป่าเท้าเป่าหน้าต่างๆนะฮะจะเป็นแบบกดทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่แบบบิดนะก็คือจะเป็นแบบกดทั้งหมดแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นพัดลมแอร์นะครับผมฝั่งขวาตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมากับในส่วนของการลื่นไถลให้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับราคา 92,000 บาทนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,200 cc นะฮะทำงานเรื่องระบบเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับผม เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถ ควบคุมเครื่องเสียงได้แล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะครับผมแล้วก็เวลาเดินทางไกลนะฮะตัวนี้จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับผมเวลาเดินทางไกลนะฮะ แล้วก็นี่ฮะตัวนี้เป็น พับกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ ปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็ไฟหน้าออโต้เนาะไฟหน้าออโต้แล้วก็บิดมาที่ฝั่งขวาแบบนี้นะฮะ บางคนหาที่เปิดฝาถังน้ำมันไม่เจอนะครับผมก็อยู่ที่ตรงนี้นะถ้าเปิดฝาถังน้ำมันก็กดปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่ฮะ กับรถสีบรอนซ์เงินหล่อๆแบบนี้นะครับผมลูกค้าก็อยู่ใต้นะครับผมก็ทำไฟแนนซ์ที่บ้านได้นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมก็กำลังเดินทางขึ้นมานะครับผมที่จะรับรถกับผมที่โชว์รูมนะครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้กับสีบรอนซ์เงินนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ก็คือ เป็นไงบ้างครับผมกับรถหล่อๆแบบนี้เนาะกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เอกสารต่างๆก็เดี๋ยวจะมาเซ็นที่โชว์รูมวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมวันนี้ก็รถเพิ่งเสร็จนะครับผมแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนเนาะยังไงผม Eddy ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับผมก็เป็นช่องFacebook Fanpage นะครับผมเป็น Eddy Ford นะฮะแล้วก็เป็นช่อง YouTube ก็เป็น EDDY NO.1 นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรผมนะ 0993966351 นะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทำอาชีพอะไรหรือว่า อาชีพนี้ออกได้ไหมโทรมาสอบถามได้หรือว่าคุณ Eddy ผมอยากแต่งรถเนี่ยแต่งแบบนี้ได้ไหมผมก็จะช่วยแนะนำให้ได้นะครับผมจะใส่ล้อขอบ 20D หรือ 18D หรือ 16D ทักมาได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของNext Gen ที่จะเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็เปิดรับจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์รอได้เลยนะครับผมรถจะเข้าประมาณเดือน 7 นะฮะเดือน 6 เดือน 7 ก็รับรถได้เลยนะครับผมสำหรับตัว Ford Next Gen นะครับผมขับก่อนเท่ก่อนหล่อก่อนแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวใหม่นะNext Gen 2022 นะครับผมสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากจริงนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ สีดำตัดบอลเงินสวยเลยนะพี่นะ
สวยค่ะสวยมากอยู่ที่พี่สาวสั่ง
ได้
ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่สาวกล่าว
จ้ะ โอ๊ย ผมก็ต้องขอโทษพี่เนาะพี่เนาะ
ไร